บิเดชั่เดคอร์มีคิดนะครับว,วันนี้ผมจะมารีวิวรถเจ้าอิอสุคันนี้คันนี้นี่ลูกค้านเน้นตีมสีชมพูเลยนะครับเห็นชมพูแบบจะเรียกบานเย็นก็ไม่ได้เพราะว่าตอนกลางวันคันนี้สีเข้มนะมันไม่ได้สีอ่อนเหมือนในคลิปนะครับตอนนี้ในกล้องผมเห็นมันจะเป็นออกชมพูบานเย็นใช่ไหมจะเป็นพาสเทลจริงๆมันเป็นชมพูเข้มเลยสลับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเด้งภาพตอนกลางวันให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือเราถ่ายกลางคืนนะครับเพราะว่ารถตอนแรก เขาจะออกวันเสาร์เออแล้วเราคิดว่าเออวันเสาร์เนี่ยมาถ่ายตอนเช้าดีกว่านะไปไปมาๆลูกค้าเลิศอ,ออกไป,ปหมดเลทันนะครับวันนี้ผมวันพุธเลยก็ต้องรีบมาถ่ายรถคันนี้นั่นเองนะเลยก็ได้ถ่ายกลางคืนอินเสิร์ตก็ได้กลางคืนเพราะว่ารถมันถ่ายตอนนี้เนาะเราจะต้องยอมรับกันตามตรงแล้วก็คนุณนี้ทงลูกค้านี้เห็นทิมในใหเห็บมาด้วยนะว่าขอให้ทาอินเสิร์ตรถเขาให้หน่อยเดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวเราถ่ายให้เลยคนระัะคันนี้ชมพูโดดเด่นมากนะสลับเจ้าคันนี้คันนี้ลืมบอกเลยคันนี้เป็นยูสุ Fx Z 3 6 0ตัวยูโร3นะครับเพราะว่าณนะเราที่ณนะเดือนที่เราถ่ายทําวันนี้เนี่ยตัวยูโร3ไอตัวยูโร5ยังไม่เปิดตัวนะยังมีแต่ตัวยูโร3นะครับเลยก็รถนี่อูตอนนี้ยังปเป็นยูโร3กันอยู่นะทันนี้นี่ทางลูกค้าแต่งจัดเต็มฮนะจัดเต็มแบบจัดเต็มจริงๆสำหรับรถทันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยละกันด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้เลยนะ สลับเจ้าด้านหน้าของตัวรถมาดูของกันชนกันก่อนอันนี้ทางลูกค้าจัดหาของแต่งมาเองนะครับบางส่วนนะแต่ข้างหน้าผมนะถ,าถ้าจำไม่ผิดลูกค้าน่าจะจับมาเองหมดเลยมั้งนะครับชุดพัดหน้าทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเอามาดูดูกันชนกันก่อนกันชนเนี่ยคันนี้เป็นกันชนชุบโครเมี่ยบทั้งหมดอยู่แล้วนะอันนี้เป็นกันชนที่อู่จัดหามาให้นะครับกันชนตัวนี้เป็นกันชนอู่อยู่แล้วนะแล้วก็ก่อที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไฟเป็นไฟ LED คันนี้ไปได้ติด ตะแกงตาไฟหน้านะเพราะว่ามีการติดหุ่นอิชลรินนะครับติดตะแกงตาไฟหน้าไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดชนหุ่นอิชลรินนั่นเองแล้วก็อันนี้จุดที่ลูกค้าเขาไปจัดการเอาเองนะครับก็คือใส่ราวไฟมานะครับเป็นไฟสปอตไลท์นั่นเองจํานวน11อดวงนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าสปอตไลท์ตัวนี้การชนม็นจะชนยื่นเลี่ยมย้าเหมือนเดิมนะครับเรามามองดูตัวแผงหน้าแผงหน้า พ่นสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นชมพูที่มีสีทับมุกด้วยสังเกตว่าถ้าโดนแสงนะมันจะระยิบระยับนะครับมีสีทับมุกนะเวลาออกแดดก,ก็จะระยิบระยับเลยส,สติกเกอร์ยูวสุเดก้าเทเลเทคคันนี้เป็นรุ่นเทเลเทคนะมันมีสติกเกอร์เทเลเทคมาอันนี้จะเป็น FX ฟเอ็กซ์แูกระจังหน้าชุกโครมเยี่ยมเร็วจากโรงงานอยู่แล้วอยู่ใต้กระจังเราติดให้เป็นแบบเงานะแจ้มข้างเงานั่นเองนะครับ คิวใต้ที่ไปที่ปัดนล้วฝนก็งเงาแล้วก็มีหุ่นวิชชลินหมด1ิต,ตัวนะครับนี่นี่นะไฟเก่งขอไม่นับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับพิจิตรสปอตไลท์ไฟราวหลังคาสแตนดาร์ดของเราอยู่แล้วนะสองดวงข้างบนสุดมีหุ่นวิชชลินไป้ายไม้นะครับชี้ลูกค้าอยู่ข้างบนขากระจกรอกกระจกเป็นแบบชุดโครเมียมอยู่แล้วสไตล์อู่เราพร้อมติดกระจกนาซ่านะหรือกระจกปาตาเน่ก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับหลายอันมากขอไม่นับนะเพราะมันเยอะมากนี่ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็เป็นแบบนี้เลยนะสลับด้านข้างก็มีเหมือนเดิมนะัสไตล์อุลลาราอยู่แล้วเป้าบันไดเป้าบันไดเป็นเป้าแบบสแตนเลสไฟตรงนี้นะครับไฟก็เป็นไฟเลี้ยวซึ่งไฟเลี้ยวอันนี้เราก็ติดไปให้เป็นกรอบแบบเงาเหมือนกันนะปกติตรงนี้เราจะพ่นให้เป็นสีชมพูใช่ป่ะละ่ะหรือไม่ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถหรือไม่ก็สีขาวอันนี้เราเปลี่ยนให้เลยนะครับเพื่อให้คุมตีมกะประตูเป็นเงาสุบล้อเงานะ ล้อคันนี้ก็เป็นล้อกระทะล้อชุบโครเมียมพร้อมจับคู่กับยางที่ติดมาให้กับโรงงานเลยก็คือยางยี่ห้อบิตสโตรุนอีโคเปียอัน159ขนาดหน้ายางอยู่ที่สุด295ทป80อายุ2.5เอนะสำหรับเรือสเปคยางคันนี้มีติดติ๊กเกอร์เอ็กซัยูโร3นะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็นรุ่นยูโร3อยู่แคปหลังเก๋เราก็ติดให้เป็นแบบเงามีแต่ลมด้วยอยู่ข้างบนนะครับจำนวนทั้งหมด4ดอกเนาะ สองอกอยู่ฝั่งซ้ายอีกสองรอกรอยู่ฝั่งขวานั่นเองมือเปิดประตูก็เป็นแบบเงานะครับเห็นนะชมพูสวยเลยนะเพราะว่ามันเป็นชมพูแบบทับมุกด้วยนะครับเหมือนคันก่อนหน้านี้ของเขาก่อนหน้านี้ของเขาจะเป็นสีฟ้าทับมุกถ้าคนไหนเคยเห็นไปเมื่อตอนเดือนธันวาคมก,ก็น่าจะเห็นไปแล้วแหละนะสำหรับเจ้าทั้งคลิปแล้วก็อินเสิร์ตเลยแล้วก็ในแฟนเพจอู่ด้วยนะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มาดูตัวของกันข้างกันข้าคันนี้นี่เราติดให้เป็นกันข้างแบบใหญ่เลยนะให้มันดูบึกเบึนนิดนึงนะครับถังน้ามันพ่นสีชมพูคลุมทีมกับตัวรถอันนี้ถังน้ามันไฮดรอลิกนะครับบางโคนอลูมิเนียมสไตล์อุ่เราอยู่แล้วปอกลุ่มล้อเราพ่นสีชมพูให้ทั้งหมดนะครับตัวแม่คันนี้นะครับติดแผ่นสะท้อนแสงให้เป็นสีขาวเนาะเพื่อคลุมทีมกับตัวรถแล้วก็รถคันนี้เนี่ยมาเดี๋ยวเรามาพูดสเปคของตัวกระบากันเลยดีกว่าเนาะ คันนี้เนี่ยกระบะนะครับความยาวอยู่ที่6.30กว้าง2.55สูงเมตร6.6นั่นเองนะหลับเจ้ากระบะสีชมพูหวานแววคันนี้สเปคของตัวแม่นะครับแต่กมาจัดเต็มเมตร6.6นะแล้วก็นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับก็เน้นเน้นแข็งแรงนะลูค้าคันนี้เน้นแข็งแรงแล้วก็ตัวรถคันนี้เนี่ยจะเน้นตีเป็นชมพูขาวดำนะจะไม่มีสีแบบ เป็นแป้นแลบมาเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเน้นให้เป็นชมพูขาวดําเหมือนกับรถคันสีฟ้าที่เขาออกก่อนหน้านี้เลยก็เป็นอย่างนี้นะนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ไปอย่างนี้เลยไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟท้ายหลังเป็นแบบ led หอมกรอบสแตนเลสเห็นะจะเป็นตีมชมพูขาวดำนะครับแล้วก็ไล่เฉดเป็นสีเทานะสไตล์ของเรานะเพราะเราชอบไล่เฉดอยู่แล้วแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นสีทอปมุกใช่ไหมสังเกตว่าเวลาโดนแสงเนี่ยมันจะประกาย จะงาชมพูมาพอไม่โดนแสงจะเหมือนข้างบนจะเป็นสีปกตินะครับแต่พอโดนแสงก็เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นลูกเล่นของทางเราอยู่แล้วนะมีคนอุทกวัชยการช่างก่อที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของไฟส,สว่างแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังของตัวแม่สามเหลี่ยมเป็นอย่างนี้นั่นเองนะ เป็นลายขาวดาชมพูขาวดํสาสไตล์เราอยู่แล้วแล้วเราก็เก็บสีชมพูหมดอยู่แล้วด้วยเพราะว่าสี่เหลี่ยมเราเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้วนะตัวพ่วงเป็นอย่างนี้เลยนะครับโลโก้แล้วก็ทําให้มันคูนตีเหมือนของตัวรถเนาะขาวเขาวดำนะพูตรงกลางเป็นพูดเด่นเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเรามาดูสเปคของตัวพ่วงก,กันเลยดีกว่านะครับว่าตัวพ่วงเนี่ยเป็นสเปคอะไรนะคันนี้เนี่ยเป็นพ่วงสามพาดดำนะ ความยาว6เมตร80กว้าง2เมตร55สูงเมตร66เหมือนกับตัวแม่นะครับต่างกนแค่ความยาวคันนี้พ่วงเนี่ยจะใหญ่อยู่แค่6เมตร80แค่นั้นเองนะนี่คันนี้คือลดลงพวกเอาเลยนะครับบอดไซด์นะถ้าจะไม่ผิดบอดทรายบอ,อดดินอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเป็นกระบะสเปคนีอยู่แล้วตัวพ่วงกันค่าเราก็ติดให้เป็นกันท่าแบบใหญ่เลยแล้วก็นี่ทางลูกค้าเนี่ยทำการสเปคมานะว่าให้ติด ัวโลโก้อู่เนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะปกติกันข้าของเราเนี่ยแบบนี้เนี่ยเราจะติดให้เป็น PVC ทันทีลูกค้าสเปกมานะว่าให้เป็นอู่ว่าใช้การช้าเหมือนกับตัวคันเล็กนะครับไม่เห็นเหมือนกับตัวกันข้างเล็กของเรานะเลยก็ติดอย่างนี้นะครับบางคนอลูมิเนียมทั้งคันนะสำหรับตัวพ่วงพร้อมจับคู่กับยาที่เราติดให้เลยก็คือยายี่ห้อด o u b บ e c คอยรุ่น RR680 ขนาดหน้ายายอยู่ที่11สิย22.5กระทะล้อชุดโคเมียม ปลอ,อกดูมล้อเป็นสีชมพูนะแล้วก็น็อตล้อสิบตัวแล้วก็จุดพี่ผมจะพี่ผมจะบอกเลยก็คือปลอ,อกรูมล้อเราพ่นเป็นชมพูตัวเดียวกับตัวกระบะเลยนะเห็นไหมเพราะถ้าโดนแสงเนี่ยมันจะมีสีทับบุกออกมาด้วยนะครับอันนี้คือจุดที่เราพ่นให้ให,ให้ทุกครันอยู่แล้วเนะาะเมื่อเราหม,มอบดูข้างหลังข้างหลังอันนี้จะโดนอันนี้เป็นขลับฝาฝั่งโดนแสงนะก็เป็นแบบนี้เลยสีก็จะสว่างตาม,มาก แล้วก็สปอร์นิดนึงแค่คนไหนจะเห็นแบล็กดาวไปแล้วแหละแล้วสลับเจ้าเทเลอร์สีเขียวเหนียวซับคันนี้นี่ลูกค้าสั่งต่อนะครับเทเลอร์สีเขียวเหนียวซับอันนี้ของอีกเจ้านะไม่ใช่เจ้าเดียวกันนะครับรอดูได้รีวิวรอดูรีวิวได้เร็วๆนึงได้เลยเพราะว่า2คันนี้เนี่ยออกแบบพร้อมกันออกแบบพร้อมกันเลยนะครับ2คันนี้แต่ตอนออกแบบเนี่ยคันนี้ดี่วขอสปอร์นี่คันนี้จะมีโลโก้ถวัตชัยข้างบนแล้วนะหลังจากมีรถสีเดียวเราจะมีพ่นอย่างนี้แล้วนะครับคันนี้น่าจะเป็นคันไทท้าและที่จะเป็น ไม่มีโลโก้นะเดี๋ยวก็ต้องลองดูตามคาันเพราะบางคันใส่โลโก้ก็ไม่สวยแบบนี้สวยกว่านะแต่ถ้าเป็นไปได้คืออยากให้เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าแบบนี้สวยกว่าเดีรยลเเอาตามจริงโอเคก,กลับเข้าเริ่มมาที่สีชมพูของเรานี่น้องชมพูเราก็เป็นอย่างนี้เลยนะนี่เฮ้ยลืมบอกเลยไฟเบรกไฟเลีย้ยวไฟถอยหลังเป็นแบบ LED เหมือนเดิมพร้อมกรอบสแตนเลสนะครับกันชนท้ายเป็นสแตนเลสอยู่แล้วบางฝุ่นเราก็เป็นบางฝุนนูนสไตล์เราอยู่แล้ว กอกที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเพราะไฟ LED ส่องแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้ก็ใช้การช่างนะครับทุกอย่างก็จะเหมือนกับท้ายตัวแม่เลยนะเพราะเราทาเหมือนกันด้านข้างเมื่อเรามองก็เป็นอย่างนี้ด้านหลังด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยนะสลับเจ้าตัวแม่แล้วก็แผ่นมาดูที่ตัวพ่วงกันอีกรอบหนึ่งนะครับตัวพ่วงนี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูคันนี้เนี่ย บันไดนะครับบันไดขึ้นข้างบนเนี่ยแล้วก็ตะกร้าเก็บผ้าาบเนี่ยเป็นแบบสแตนเลสทั้งคู่เลยนะ<ม>เป็นสไตล์เราแล้วก็ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเรายานะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเราจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เราย้ายไปอยู่ตรงกลางแล้วนะันจะเป็นอย่างนี้เลยนี่นะครับเรามามดูด้านข้างกันด้านข้างก็กันข้างฝั่งกันข้างถังลมเนี่ยก็เป็นกันข้าง แบบใหญ่เหมือนกับฝังน้ำมันนะแล้วก็สีก็เหมือนกันนะครับเราคุงตีไปแล้วอันนี้ชมพูทับมกุกกล่องเก็บรางเครื่องมือแล้วก็ที่เก็บแบตเตอรี่สไตล์ของรถคันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยครับนี่โดดเด่นด้วยเพราะเป็นติกเกอร์สีน้ำเงินนะครับเทเลเทคเป็นรุ่นที่ต้องเพิ่มเงินนะถึงจะได้นะครับเทเลเทคก็คือมี G P S ติดมาให้กับโรงงานเลยแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งด้วยก็คือพวกเทเลเทคเนี่ยคนไหนอยากดูซิปละเอียดไปดูบนตัวไ ตัวเทเลเทคเนี่ยมันจะมีพวกแบบเจเวลารถแบบใกล้เข้าชิดระยะเนี่ยมันจะมีเด้งไปที่โทรศัพท์ด้วยนะสำหรับตัวเทเลเทคนี่ดูดีเขาดีโอเคนะครับเดี๋ยวเราขอขึ้นไปบนภายในรถกันเลยดีกว่านะแล้วก็คันนี้มีไฟจัดเต็มใช่ไหมผมขอเปิดไฟโชว์ครับ<ม>แต่ทัศนทัศนวิสัยก็ต้องแลกนะเพราะว่าตรงนี้ก็หายไปแล้วนะครับ,บข้างบนแต่ข้างบนเราไม่ได้ดูอะไรอยู่แล้วแหละเราดูแนตะ่ข้างล่างนี่เราจะสตาร์ทรถเลยนะครับ นี่ผมบอกนนะรถคันนี้เนะี่เป็นรถคันแรกที่ผมสตาร์ทเนะครับเพราะปกติรถสิบรอผมไม่เคยสตาร์ทเลยไม่เคยเลยนะครับสตาร์ทอย่างนี้เนี่ยคันนี้เป็นคันแรกนะที่เราไปสตาร์ทกันนะครับเราจะมาลองเปิดไฟให้หมดเลยนี่นะครับนี่มีไฟหุ่นพิชลินเนี่ยนะลืมบอกเห็นไหมถ้าเราปิดก็นี่นครับเราเปิดนะเพราะว่าเราจะให้ดูโชว์กัน หลายคนน่าจะเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วแหละนะเพราะปกคลิปเราก็นี่ทัานี้ทางพ่อผมเนี่ยเขาปี๊มาว่าตอนจะเปิดไฟโชว์เนี่ยให้สตาร์ทรถถ่อยเดี๋ยวแบตหมดหมดนะเราเลยก็ต้องทำการเปิดตัวรถนะครับนี่ไฟตัวรถก็เวลาติดทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่นะครับไฟเป็นสีน้ำเงินตัดเฉดรถมากนะไมะได้โดดเด่นเลยแล้วก็ กูดวิชลินเนี่ยก็จะเป็นไฟสีขาวนะครับตามสไตล์ของวิชลินอยู่แล้วแล้วก็วเุ้ยไฟตรงนี้ก็มีด้วยนะไฟไป้ายไม้เนี่ยเป็นสีขาวข,าวขึ้นมานะเออวิ่งกลางคืน,นไป้ายไม้เห็นชัชดเลยอนยะ่างเงี้ยโอเคนะครับไฟตัวรถก็ติดหมดนะแล้วก็มีไฟสปอตด้วไยไ,ไฟสปอตไลท์ขอหาแบ๊บหนึ่งลืมนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟสปอตไลท์นะ ไสปอตไลท์ผมไม่เคยเห็นสแล้ว่าเป็นยังไงนะครับอ๋อสปอตไลท์เป็นอันข้างบนอีกอ๋อเป็นอันนูนะครับสปอตไลท์ข้างบนเวลากลางคืนวิ่งทางแบบมืดตออย่างเงี้ยแบบถนนแบบเกี่ยวๆที่ไม่มีไฟอะไรชัดเจนเนี่ยเปิดสปอตไลท์นี่น่าจะเห็นชัดนะครับนี่เราปิดเราปิดเราปิดนะไอสี 4, ติดติดติดนี่คือเสี่ยงข,ของตัวเทเลเทคนะครับเพราะว่าเราไปรู้ไปขับขี่เราเพราะเราไม่ได้ขับไงน,นะครับ ในระหว่างทาการรีวิวเนี่ยจะผมเขาปิดไฟนะเพราะว่าปิดไฟรถแล้วก็ขอดับตัวรถด้วยนะครับดับเครื่องยนต์แล้วระมัดระวังก่อนออกจากรถนะคะนี่ตัวรถก็จะมีการเตือนด้วยนะครับโอเคกลับเข้าเรื่องเราเมื่อกี้เราโชว์เรื่องไฟไปแล้วคันนี้คือไฟจัดเต็มมากนะ นี่คอนโซลคอนโซลเดิมเลยครับสไตล์เดิมๆของอีสุสิอยู่แล้วเกียร์เบกมือแม่เบกมือลูกนะแล้วก็ที่อันเป็นพวกอะไหล่เครื่องมือที่ติดมากับรถมาตั้งโรงงานอยู่แล้วนะบอกสามตำแหน่งเหมือนเดิมแล้วก็โอ้ยเสียงเหนื่อยมากเพราะว่าเราใส่แมตรีวิวดูได้เราใส่แมตรีวิวนะครับตอนนี้หอบเลยนี่หลังก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่แปลคันนี้มีสวิตแตรลมด้วยนะตรงนี้คือสวิตแตรลมนะครับถ้าเรากดแล้วแตรลมจะทํางานซึ่งเราไม่ขอกดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นนะสองทุ่มนะบีบแปรตื่นแน่นอนนะครับยอมรับเลยนี่เป็นอย่างนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นก้านตรงก้านยกตามแม่ลูกนะครับตรงนี้นี่เลยเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็ที่เสียบใบกับขี่ ที่โูดอยู่ตรงนี้นะครับไฟซึ่งไฟติดตลอดนะขอบอ,อกก่อนนะครับสลับรุ่นเทเลเทคนะสวิตติคน,นะขอไม่เป็นไฟสะท้อนตกใจนว่าทำไมมันยังไม่ปิดโอเคนะครับผมโอเคถ้าคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกนะไม่ว่าจะเป็นรถดามไม่ดารถเทเล,ลอร์รถพื้นเรียบรถหัวลากเอารถมาเพิ่มคานเอารถเก่ามาทำใหม่อู่เรารับทำหมดนะอย่างรถครันนี้เนี่ยลูกค้านำมาต่อนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยทั้งคันนะแล้วก็มีของชิ้นชิ้นตกแต่งบางส่วนที่ทานลูกค้าจัดหามาเองด้วยนะ แล้วก็บางส่วนก็คือของอู่เองนะครับผมนี่ก็มารวมกันในรถคันนี้คนไหนเนี่ยสนใจนะไอ้คันนี้ลูกค้าต่อลืมบอกเลยคันนี้ต่อเป็นรถบรรทุกน่าจะเป็นหินดินทรายนะครับถ้าจำไม่ผิดนะคนไหนสนใจสามารถติดต่อได้เลยที่สองช่องทางของเราก็คือทางแฟนเพจเฟซบุ๊กจอจกอถือว่าใช้การชั่นหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปเลยนะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ตอนทีนี้ไปแล้วไม่บายเจอกัน next time.